สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ทุกคนเร็วมากเลยเนาะเข้าปลายเดือนนะคะ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ พลังงานวันนี้บอกเลยเลยค่ะว่ามันมันแปลกนะคะ มันแปลก มันเปลี่ยน มันเป็น timing ของเอ่อสัญญาณความรู้สึกของ มีความเป็นลมโชยๆ มีความเป็นเงียบสงบนะคะในใจแล้วมันมีความเหมือนแรงกระตุ้นของของของน้ำและไฟลมอะไรบางอย่างที่มันผสมผสานกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรงกระตุ้นของความสุขแรงกระตุ้นของเอ่อจิตใจ การเข้าถึงพลังงานที่ลึกซึ้งการไหลลื่นนะ flow balance สมดุลอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าวันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก มันเป็นพลังงานที่เหมือนเกิดความเย็นสบาย เกิดความโรแมนติก เกิดความอืมมันมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายเป็น เป็นคำบางอย่างออกมานะคะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เดี๋ยวมาดูว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับทุกคน เหมือนเหมือนกับว่ามีพลังงานความ ความสุขการเฉลิมฉลอง ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข สิ่งที่พิเศษมากๆนะคะ มันคือความสบาย คือสัญญาณวันนี้แปลกมากนะคะ โดยสตาร์ทในเช้าวันนี้นะคะ ที่แบบมาอัดคลิปให้กับทุกๆคน มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร Strength โอ้โห สวยงามมากที่สุดเลย หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด The Wheel of Fortune หมายเลข สิบ แล้วก็ Ace of Water นี่คือสัญญาณของคุณนะคะ ในเช้านี้แล้วก็เวลานี้ที่ไพ่อยากจะบอกนั่นคือสัญ- สัญ- สัญญาณของพลังงานหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่สะท้อนถึงความ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจ strength ความสำเร็จ ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยวนะคะ เหมือนคุณได้ คุณถูกปกป้องด้วย ด้วย ด้วย power ด้วย ด้วยพลังงานของแรงดึงดูดของสิ่งมหัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็น Angel Water Sign บางอย่างที่กำลังสะท้อนถึงพลังงานของจักรวาลนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของดวงดาวอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนความรู้สึกไหลลื่นเข้ามากระทบถึง ความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึกของความเข้าใจอะไรบางสิ่งที่ลึกซึ้งนะคะ เหมือนกับบางอย่างกำลังเปลี่ยนพลังงานของคุณให้ขับเคลื่อนไปด้วยความอดทนนะคะ ด้วยความกล้าหาญ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความอดทนนะคะ ที่จะทำให้ได้พบเจอในสิ่งนั้น สิ่งนั้นกำลังจะมาถึงนะคะ Luck Progress Change คุณกำลังโชคดีนะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นพลังงานที่สะท้อนถึงความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณขึ้นพลังงานของ process timing บางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ emotion relationship intuition สัญญาณบางอย่างกำลังสะท้อนให้ให้คุณได้เข้าถึงความลึกซึ้งในพลังงานในด้านจิตวิญญาณของตัวเอง ให้คุณได้ได้เหมือนโชว์ power โชว์พลังในตัวตนคุณ strength เป็นพลังงานของ infinity เหมือนบางสิ่งที่คุณถูกห้อมล้อมด้วยด้วยคุณถูกปกป้อง คุณถูกปกป้องมากๆ คือนี่แหละคำนี้แหละที่จะกำลังรู้สึกว่าคุณถูกปกป้อง คุณอยู่ใน safe zone นะคะ ที่ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หรือว่าคุณเกิดอะไรขึ้น คุณแข็งแกร่งมากนะ คุณแข็งแกร่ง คุณเด็ดเดี่ยว คุณท้าทายความสามารถ คุณกำลังใช้หัวใจของคุณนะคะ ฮึกเหิมด้วยด้วยพลังงานที่หนักแน่นและแข็งแกร่งที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคุณคนใหม่ที่เป็น powerful ที่เกิดขึ้นในความ strength นะคะ ที่งดงามมากๆ คุณกำลังแข็งแกร่งทางด้านจิตวิญญาณ ร่างกาย แล้วก็หัวใจของคุณ อย่างที่บอกว่าคือเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เหมือน timing บางอย่างกำลังจะเข้ามา คุณกำลังปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง ให้กลายเป็นผู้โชคดี คุณกำลังโชคดีมาก คุณจะมี คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้กับพลังงานความสูงคุณ เหมือนกับว่ามันเป็นบางอย่างที่เป็นความลึกซึ้งของชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ความสุขใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรัก สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน สิ่งที่เกินที่จะที่จะจินตนาการว่ามันจะเกิดขึ้นไหม หรือจะเป็นยังไง คือมัน มันเป็นสิ่งที่คุณจะไม่คาดคิดเลยนะคะ เมื่อถึงวันเวลานั้นมันจะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดนะ พิเศษ แล้วก็มีพลัง มี power มากๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ คุณจะเจอความรักที่เขาปกป้องคุณ เขามีแต่คุณ เป็นรักหัวใจเดียว เป็นรัก เป็นคนที่ใช่ เป็นความสุข เป็นความอบอุ่น เป็นพลังให้กับคุณนะคะ ความสำเร็จที่จะได้มา เหมือนกับว่า change ชีวิตคุณเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไปสู่คลื่นพลังงานแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ success ประสบความสำเร็จ เงินที่กำลังจะไหลเข้ามาในกระเป๋านะคะ คนรักที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอคนแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ที่เคย ที่เคยรู้สึกสัมผัสนะคะ เป็นพลังงานที่ ที่ดีมากนะ ดีมากที่สุดเลย บางอย่างกำลังนับถอยหลังไปนะคะ เริ่มต้นสู่สิ่งใหม่กับอารมณ์ความรู้สึก เพราะฉะนั้น ปล่อยอนุญาตให้พลังงานของคุณ โฟลว์ ไปกับ อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าแบบ มัน โฟลว์ อะ เหมือนเรา เรากำลังลื่นไหลไปกับท่วงทำนองจังหวะช่วงชีวิตที่มันมีการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น อะไรที่รู้สึกว่าฝืนและพยายาม ไล่ตามไม่ใช่ ไม่ใช่คุณใน ในตอนนี้เวลานี้นะคะ เพราะว่าในสิ่งนี้กำลังทำให้คุณรู้สึกว่า ให้ขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานความสุขของตัวเอง สัญชาตญาณของ ของคุณบอกอะไร วันนี้รู้สึกว่า อยากจะออกกำลังกายก็ออกกำลังกาย วันนี้รู้สึกว่าอยากจะออกไป เดินช้อปปิ้งนะ ซื้อ อะไรมาทำกับข้าวก็ไป รู้สึกว่าชิลๆสบายๆ รู้สึกว่ามัน มันรู้สึกง่ายๆ คือมันจะรู้สึกง่ายๆค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่รับรู้ได้จากสิ่งที่ไพ่ออกมามันง่ายๆ มันไม่ยากค่ะ สิ่งนั้นนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะรู้สึกว่า โอ้ อยู่ๆก็ได้เดินทางต่างประเทศ หรือว่า เอ้ย อยู่ๆมันก็แบบทำสิ่งนี้ผ่าน รู้สึกมันผ่านง่าย รู้สึกว่ามัน เจอง่ายเหลือเกิน จากที่ตามหามานาน ทุกอย่างมันดู ดูง่าย ดูแบบเซอร์ไพรส์ ดูแบบ ไม่น่าเชื่อ มันคือความสุขและความพิเศษนะคะ อะไรที่แบบไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่แหละ สิ่งนี้แหละที่ ที่เหมือนกับว่า คุณจะได้รู้สึกสัมผัส พอบทจะง่ายก็ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ The Emperor อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ รู้สึกมันมีความ กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ แต่แต่ใจสู้อะแต่ก็มีความแบบ กล้ากล้ากลัวกลัวกดขึ้น The Star ปิดไว้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ไพ่ Major Arcana เจ็ดไม้เท้า The Star เกิดขึ้น Seven of Wands Three of Swords ความกล้ากล้ากลัวกลัวสิ่งที่ที่รู้สึกก็คือนั่นก็คือ Three of Swords ที่มีความวิตกกังวลนะคะ อะไรบางอย่างที่ยังคงเป็นอุปสรรคหนึ่งถ้วยขึ้นสองใบ ว้าว บางสิ่งกำลังหวนกลับมาหาคุณโดยไม่น่าเชื่อ บางสิ่งนะคะ สถานการณ์บางอย่างจะหวนกลับมาให้ให้เริ่มต้นใหม่ ให้ได้แก้ไข ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณสุขภาพ ทัศนคติหรือเหตุการณ์กับกับบุคคล หรืองานหรือความสำเร็จ อุปสรรคที่คุณเจอกำลัง ทำให้คุณ ได้แก้ไข แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักจะมา อย่างเช่นความรัก ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็น ความรักที่เป็นอุปสรรค หรือความรักที่เกิดความ ปัญหาความวิตกกังวลอะไรเกิดขึ้นจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอกำลังเริ่มต้นใหม่เลย มันคือการฟื้นฟู มันคือการเริ่มต้น มันคือสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจ ไม่ว่าชีวิตกำลังจะได้ตัดสินใจ หรือว่าโยกย้ายไปสู่สิ่งใด คุณจะได้ตัดสินใจในสิ่งนั้น ในสิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่ Infinity ความรู้สึกของพลังงานของการซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ กล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าตัดสินใจในทิศทางที่ทำให้คุณมีความสุข ทิศทางที่จะทำให้คุณชีวิตเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว บางอย่าง บาง บางสถานการณ์ บางจังหวะชีวิต มัน มันได้เกิดขึ้นแล้ว ทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ ไม่ว่าสิ่งนั้นของคุณจะคือความสำเร็จในเรื่องราวของงานนะคะ Seven of Wands ความสำเร็จชัยชนะเรื่องของงาน ทำให้เต็มที่ แล้วความสำเร็จนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ เปลี่ยนตัวเองเป็นชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตใหม่ เลเวลใหม่ของชีวิต chapter ใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรัก หรือทุกอย่าง อย่างที่บอกค่ะ ง่ายๆ ชีวิตคือ ชีวิตคือความง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ นะคะ ทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกความสุขจริงๆ สิ่งใดที่รู้สึกเป็น toxic เป็น bad relationship bad people ออกมาเริ่มต้นกับชีวิตใหม่นะคะ คุณจะได้ปลดล็อกกับสิ่งสิ่งนั้นเริ่มต้นใหม่จริงๆ มันเป็นสายสัญญาณบางอย่างที่ดีมาก คุณกำลังได้รับข่าวดี คุณถูกปกป้องด้วยพลังงาน ความรักที่เป็น soul contract ของ Divine Masculine Divine Feminine The Hangman แล้วก็ Five of Swords อืม Two of Cups เกิดขึ้น ความรักกำลังจะมาหาคุณจริงๆ ความรักความผูกพันกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ต่อไปนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ สิ่งที่ไม่ สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ กับการเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างที่ Nine of Pentacles กับความสำเร็จที่กำลังจะเกิด The Hangman นะ ใจเย็นๆที่จะได้เหมือนกับว่าได้เคลียร์กับอะไรของตัวเอง Ten of Wands Ten of Swords Knight of Wands อืม บางอย่างทำงานเบื้องหลังอย่างหนักมากนะคะ กับพลังงานความรักของคุณ เพราะฉะนั้น ดี วาย กำลังสะท้อนถึง ดี วาย หรือจักรวาลนะคะ เรียกว่ากำลังสะท้อนถึงความรักที่กำลังนำพาคุณให้ได้พบเจอใครบางคน ซึ่งเป็นความรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ หรือใครบางคนที่จะหวนกลับมา นั่นหมายถึงมีบางอย่างเบื้องหลังที่เป็น ดี วาย ทำงานหนักมากนะคะ ที่จะได้ใช้เวลานานทำงานหนักมากที่จะได้หวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง หรือการการพบเจอกับความรักครั้งแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ slow down ทุกคนนะสบายสบายชิวๆใจเย็นๆนะคำตอบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณรอ เชื่อว่าคุณกำลังตระหนักถึงการเข้าใจในตัวเอง ไม่ว่าจะพูดหรือว่าจะตัดสินใจยังไง หรือว่าตอนนี้ทุกคนกำลังท้าทายตัวเอง หรือว่าสร้างความฝันความสำเร็จอย่างไรก็ตาม Knight of Swords คือการเผชิญหน้ากับความจริง เผชิญหน้ากับความฝันของคุณ เผชิญหน้ากับสิ่งที่ถึงเวลาแล้วที่ต้องปลดล็อกแบบนั้น ถึงเวลาแล้วที่จะเอาความรู้สึกนั้นออกไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างกับตัวเอง ลุกขึ้นมาวางแผนใหม่ ลุกขึ้นมาเอ่อ release อะไรที่เราไม่ต้องการ อะไรที่ปลดล็อกในใจ ให้อภัย อโหสิกรรมนะคะ ทำบุญทำทานปล่อยวาง อยู่กับตัวเองแบบสบายๆ ชิวๆปลดล็อกผลักไป เพราะว่าจะสิ้นปีแล้วนะ จะปีใหม่ละ จะอะไรบางสิ่งบางอย่างละ จะเข้าวันคริสต์มาสละ ผลักออกไป อะไรที่ไม่ต้องการ เริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานของความรักที่เป็น ดี วาย Masculine ดี วาย Feminine นะคะ คุณอาจจะได้เผชิญกับอะไรบางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัว กับความรักความสัมพันธ์ หรือว่าใครบางคนการสื่อสารบางอย่างกำลังจะเข้ามา การติดต่อบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น การติดต่อการเผชิญหน้าความท้าทาย บางเรื่องที่จะเข้ามาหาคุณอย่างฉับพลันนะ ที่ไม่คาดคิดอย่างรวดเร็ว สปีด เหมือนกับบางอย่างกำลังสะท้อนถึงความจริง แล้วก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และความสำเร็จที่ได้มาจากความท้าทายจริงๆ ขอขยาย The The Star หน่อยค่ะ จะได้ปิด The Star Knight of Swords เกิดขึ้นสองครั้ง การสื่อสารของคุณกำลังจะมาข่าวดีของคุณกำลังจะมา โอ้โห The Wheel of Fortune ขยาย The Star นะคะ ชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน นี่คือสัญญาณของชัยชนะความสำเร็จคำตอบที่คุณจะได้รับ ข่าวดีกำลังจะมา The Wheel of Fortune อีกไม่นานเกินรอนะคะ ทุกทุกอย่างมันกำลังจะแบบ อยู่ที่คุณดีไซน์ อยู่ที่คุณเลือก อยู่อยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินใจในเรื่องของอะไร Nine of Cups เชื่อ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ คุณกำลังได้ตัดสินใจได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการงานการเงินไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ การโยกย้ายสู่สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังโชคดีมากๆ คุณกำลังได้รับคำตอบที่คุณรอคอยมานานแสนนาน นานหลายปี คุณจะได้รับความสำเร็จชัยชนะมัน แบบ ภาคภูมิใจมากๆ คุณจะได้ไปในสิ่งไปในไปยังสถานที่ที่คุณอยากที่จะไป คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ คุณจะเติบโตสร้างโอกาสนะคะ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งเจริญรุ่งเรือง ยิ่งเติบโตมากๆเลยเข้ามาหาคุณสวยงามมากๆ บางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณแบบลุกโชนด้วยจริงๆอะความลุกโชนอะมันไม่ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในความลุกโชน แต่มันเกิดขึ้น ในความรู้สึกของพลังงานความแข็งแกร่ง และความเด็ดเดี่ยว ความเฉิดฉาย ความออร่า การเป็นตัวของตัวเอง การ control พลังงานในตัวเอง การปล่อยกับอะไรที่เป็นอุปสรรค Three of Swords ออกไป และการฮึบพลังของตัวตนของคุณขึ้นมา และตัดสินใจใหม่ด้วยพลังงานของตัวเอง พลังงานของใครบางคนคิดถึงคุณรู้สึกถึงสัมผัสถึง Soul Contract กำลังทำงาน เพราะว่าคุณค่าของคุณดึงดูดพลังงาน Divine Masculine ที่เข้ามาปกป้องคุณนะคะ ความรักความผูกพันที่โรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น กับคุณอย่างไม่น่าเชื่อ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ว่าอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่าใน เดือนหน้านะคะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ของคุณอย่างไม่คาดคิดนะ เกี่ยวกับชีวิตที่แบบอยู่ๆก็พลิกผันนะคะ ไปสู่ความโชคดีนะ จากร้ายกลายเป็นดี จากวิกฤตที่สู้มาแล้ว กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เหมือนจะคุณ คุณจะฟื้นคืนกลับมาสู่ทิศทางที่คุณวางแผนไว้ ที่คุณกำลังตัดสินใจ หรือว่าที่คุณกำลังมี plan อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และความสำเร็จเรียกได้ว่าถ้ากำลังต่อสู้ด้วยอย่างหนักมาก ถ้าคุณทำงานหนักมาก ถ้าคุณรู้สึกคุณมีไอเดียเยอะมาก คุณกำลัง concentrate ตัวเองกลับมาที่จะวางแผน แล้วก็หวงแหนเวลาของตัวตนของคุณ หวงแหนเวลา หวงแหนคุณค่าที่มี ทำสิ่งนั้นให้ได้ เพราะ Knight of Swords ไม่ได้เล่นๆแน่นอนกับความสำเร็จของคุณที่คาดฝันไว้ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคืออาจจะเป็นบ้านปลดหนี้ปลดสิน หรือว่าโยกย้ายทำงานใหม่ หรือว่าความท้าทายใหม่ๆ ครั้งใหญ่ของชีวิตมากๆเลย ในรอบแบบ หลายๆปีที่ผ่านมาที่คุณรอ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ แล้วก็ความท้าทายครั้งใหญ่ที่คงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเป็น เป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะเริ่มต้นโยกย้าย ในช่วงสิ้นปีนี้เลย หรือว่าข่าวดีมากที่กำลังเข้ามาหาคุณ Five of Swords การรอคอยแห่งความสำเร็จที่ดีกว่า เลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจความรู้สึกของคุณ อะไรที่รู้สึกว่า เหนื่อยล้าท้อนะคะ ให้ถอยออกมาเป็นตัวของตัวเอง The Moon คุณกำลังเดินก้าวเข้าสู่สิ่งที่ งดงามกว่าในชีวิต King of Pentacles ใครบางคนจะมา ใครบางคนจะมา และคุณกำลังได้ ได้พบเจอเรื่องราวไม่คาดคิดคาดฝันจริงๆอะความมหัศจรรย์ของ The Tower แล้วก็ The Magician บางอย่างกำลังจะจะกลายเป็นจริง จะเกิดขึ้นจริงที่แบบ ที่คุณไม่ คุณอาจจะรู้สึกว่าโหแบบเราเราต้องมีความฝันเนาะ มีความฝันมีจินตนาการ แต่ว่ามันมัน มันไปมากกว่านั้นนะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดคิด Ten of Cups มันคือความสุข มันคือบ้าน มันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความรัก มันคือความสดใส ทุกอย่างของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ๆบังเอิญก็เจอ อยู่ๆบังเอิญก็ค้นพบตัวเอง อยู่ๆใครบางคนก็มา และมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิด control พลังงานของคุณไว้ King of Swords การสื่อสารของพลังงานชาวธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน และธาตุไฟกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าการพบเจอกับใครที่มีเสน่ห์มากๆ หรือใครบางคนต้องการสื่อสารหรือว่าออกเดทกับคุณนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ เอ่อ คุณกำลังก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็น ความรักที่โรแมนติก คุณกำลังก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันเวลากำลังทำให้คุณได้เข้าใจพิสูจน์ของความแตกต่างไปสู่ความรักแบบ ไม่มีเงื่อนไขของความผูกพันของใครบางคน และคุณกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่งในตัวเอง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข แม้ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออุปสรรคอะไร ความท้อ ความเหนื่อย หรือว่าเสียงซุบซิบอะไรก็ตามนะคะ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง มุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า King of Wands King of Wands แล้วก็ King of Pentacles นะคะ มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณ เชื่อมั่นในตัวเอง คุณทำได้ คุณมีความสามารถ คุณมีความเด็ดเดี่ยว คุณมีพลังที่งดงามมากๆ ในตัวตนของคุณ The Hangman เกิดขึ้นสองใบ ช้าแต่ชัวร์นะคะ เชื่อว่าคุณกำลังตระหนักอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่า Ace of Pentacles Nine of Pentacles King of Swords and Queen of Swords เกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เหมือนกันกับคุณเป็นคู่แท้ที่โชคดีมาก คุณกำลังโชคดีในงาน ในเงิน ในความรัก ในความสำเร็จที่กำลังจะเติบโต เพราะฉะนั้นช้าแต่ชัวร์ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ คุณกำลังได้รับของขวัญเซอร์ไพรส์จากใครบางคนที่เข้ามาหาคุณ และทำให้คุณได้เติบโต คุณกำลังเติบโตด้านการเงินความสำเร็จเป้าหมายในชีวิต เรียกได้ว่าพลังงานที่สวยงามมากๆ จะได้พบเจอคู่แท้ที่ ดูดีมีเสน่ห์ คู่แท้เข้ามาทำให้คุณได้เปิดโอกาสของชีวิตตัวเอง ก้าวไปสู่ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆของชีวิตอย่างที่คุณไม่เคยเจอ มาก่อนนะคะ คุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ จ็อบใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ๆก็ได้งาน อยู่ๆก็ได้ เอ่อ อะไรที่มันแบบอยู่ๆบทจะได้ก็ได้ อะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้น Opportunity การลงทุนการเติบโตนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่ลึกซึ้งกำลังจะเกิดขึ้น Deep Deep เพราะฉะนั้นความรักโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนที่เป็นคนที่มีความจริงใจมาก ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีรสนิยมดีนะคะ ฉลาดเก่งมีความสามารถ ดูดั้งเดิมนะคะ จะเข้ามาหาคุณ จะทำให้คุณได้เห็นคุณค่าของคำว่า ความรักที่เปรียบเสมือนการแต่งงานสร้างครอบครัว ความรักแบบผู้ใหญ่ ความรักที่เติบโต งดงามมากๆเลย marriage แล้วก็ well เงินและงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามที่สุดนะคะทุกคน ทีนี้มาดูคำตอบของไพ่ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ขอคำตอบของไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน Romance ความรักกำลังจะมาด้วย เหมือนตอนนี้สัญญาณความรู้สึก connect เชื่อมโยงความโรแมนติกของความรักการตกหลุมรัก อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้น การผูกมัดการ commitment จะเกิดขึ้นกับคุณ compromise นะคะ ทางออกกำลังจะเกิดขึ้น การคลี่คลายสู่สถานการณ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความสุขมาก คุณจะเติบโตมากๆ perfect timing สวยงามที่สุดเลย trust ใน divine timing the the situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้น อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ abundance สวยงามที่สุด คุณจะเติบโต คุณจะได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ความสุข ครอบครัวความรักการงาน นี่คือหนึ่งเหรียญที่แบบมันจะเป็นรูปธรรมจริงๆ มันไม่ใช่ความเพ้อฝันแน่นอน สิ่งที่คุณกำลังจับต้องได้ต่อไปนี้นะคะ สวยงามที่สุดเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ